สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรีวิวครับ ติดตั้งงานพรม 4 ประตูนะครับผมของ Isuzu D-Max นะครับผมตัว Highlander นะครับ ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านครับผมตัวนี้เป็นสีดำด้ายดำนะครับ งานสวยตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นนะครับ งานของทางร้านฝั่งคนขับเนี่ยตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับผมปั๊มแผ่นกันสึกที่ตัวหนังให้ด้วยนะครับผม ด้านข้างเราจะติดตัวหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนามเตยทั้งผืนนะครับผมเวลาใส่นะครับผมทำความสะอาดภายในให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางตัวหนังนะครับ ผมที่ทางร้านเราตัดเย็บให้เนี่ยเข้าไปในตัวรถก่อนเลยนะครับผม หลังจากที่เราวางตัวหนังเข้ารูปเรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็เสียบตัวหมุดล็อกพรมนะครับผม ด้านข้างนะครับผมเสียบเข้าไปเลยครับผมตัวนี้สำคัญนะครับผมจะเป็นตัวบังคับนะครับ เพื่อให้ตัวงานพรมเนี่ยแนบสนิทกับตัวรถนะครับผมจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับผมเสียบเข้าไปในกาบรถนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ตัวรถของลูกค้านี่ยังอยู่เดิมๆไม่เสียหายอะไรนะครับผมหลังจากที่เราติดฝั่งคอนโซลติดเข่าเรียบร้อยแล้วก็จะมาติดฝั่งประตูกันนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมทางร้านผมจะติดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าก็สามารถติดตั้งเองได้ง่ายครับผมเสียบตัวหมุดล็อกพรมนะครับผมเข้าไปในกาบพลาสติกของรถได้เลยนะครับผมระหว่างตัวพรมกำมะหยี่ของรถนะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยมันจะมีช่องนะครับผมเป็นรูให้เสียบลงไปนะครับผมเสียบแผ่นพลาสติกเข้าไปเลยนะครับผมในกาบรถครับ แผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวช่วยยึดตัวงานพรมเนี่ยไม่ให้พรมเลื่อนไปมาเวลาขับขี่นะครับผมทำให้ตัวงานพรมเนี่ยแนบสนิทกับตัวรถนะครับใยดักฝุ่นนะครับผมลูกค้าเลือกงานพรมเป็นสีดำล้วนเหมือนกันนะครับ ปั๊มแผ่นกันสึกนะครับผม JR Auto Sport นะครับผมเป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับพร้อมกับกระดุมทองนะครับผมช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับผมแถมฟรีนะครับผม ใยดักฝุ่นนะครับผมจะวางทับบนหนังครับวางลงไปเลยครับผม กดนะครับผมตัวผู้กับตัวเมียนะครับผมจะมีตัวล็อกให้นะครับผมเรากดตัวเมียลงไปหาตัวผู้นะครับผม แบบนี้นะครับผมกดลงไปมันก็จะล็อกของมันเองอัตโนมัติเลยนะครับกดลงไปครับ ตัวนี้ก็จะกันไม่ให้ตัวใยดักฝุ่นเลื่อนไปมาเวลาขับขี่นะครับสีดำด้ายดำใยดำล้วนนะครับผม ฝั่งคนนั่งด้านหน้านะครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับใยดักฝุ่นก็จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับวางทับบนหนัง ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจแต่งรถก่อนกลับบ้านปีใหม่นะครับผมวันที่30นะครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผมทางร้านก็ยังเปิด ติดตั้งให้ลูกค้าที่สั่งออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะครับผมทางร้านก็ยังเปิดอีกวันหนึ่งนะครับผมวันที่30นะครับเจอกันอีกทีนึงนะครับผมคือวันที่4ไปเลยนะครับผมวันที่4มกรานะครับผม งานพรมของทางร้านนะครับผมจะเป็นงานหนัง PU อย่างดีนะครับผม XPE 2 ชั้นแล้วก็ใยดักฝุ่นนะครับ มีให้หลายสีให้เลือกครับผมมีหลายสีให้เลือกครับ ตัวใยดักฝุ่นนะครับผมจะเป็นใยสังเคราะห์พิเศษนะครับผมเก็บกักน้ำเก็บกักฝุ่นและสิ่งสกปรกได้ดีครับผมตัวหนังแถว2นะครับผมจะเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวครับ ติดตั้งง่ายนะครับผมลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมลูกค้าสามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ไม่ยุ่งยากครับแล้วก็งานสวยเข้ารูปตรงปกแบบนี้เลยนะครับงานของทางร้าน เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมร้านตั้งอยู่ที่ตลาดบัวทองนะครับผมตรงข้ามไทยวัสดุบางบัวทองนะครับ สีดำได้ดำใยดำล้วนนะครับผมก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ลูกค้าถ้าไม่ชอบสีฉูดฉาดก็เน้นสีนี้นะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ถือว่าสวยหรูนะครับผมเรียบๆนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับผมแล้วก็กดเบาะแถว2ลงนะครับ ตัวหนังนะครับผมก็จะมาหุ้มกันส้นให้แบบนี้นะครับงานสวยนะครับกันฝุ่นได้ดีถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมใช้รถรุ่นไหนอยู่นะครับผมอยากจะมีพรมสวยๆนะครับผมแต่งรถก่อนกลับบ้านปีใหม่นะครับผมหรือว่า ลูกค้าท่านใดมีแผนออกรถปีใหม่นะครับผมก็มีแผนออกรถปีใหม่ก็สามารถนะครับผมสั่งซื้อกับทางร้านได้นะครับผมแล้วก็มาติดตั้งหลังปีใหม่ได้นะครับผมวันนี้ทางร้านขอจบรีวิวนะครับผมกับ Isuzu D-Max ตัว Highlander 4 ประตูคันนี้นะครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่มาอุดหนุนนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ